เราเดินไปได้หลายทางจากวันที่เราจะ denial หรือปฏิเสธเนี่ยครับจนไปถึงวันที่ accept หรือว่ายอมรับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมอยากจะบอกว่า เส้นทางเนี้ยครับ ถ้า ไม่มีอะไรช่วยเราได้เราได้เลยเนี่ย ผมอยากให้เราแค่จำไว้เสมอว่า ไม่ว่าความทุกข์ของเรามันจะยิ่งใหญ่แค่ไหนเนี่ย สุดท้ายมันก็เป็นแค่เส้นประสาทที่อยู่ในสมองเราเท่านั้นเอง คือผมอยากกลับมาเรื่องสมองนะเพราะว่า ท่านอื่นในสารคดีจะให้ข้อคิดเรื่องแบบธรรมะและความสุขได้เยอะกว่านี้เยอะแต่ถ้าเป็นเรื่องสมองเนี่ยคือผมอยากให้เราเข้าใจว่าแบบ ถ้าสมมติเรามีความทรงจำซึ่งส่วนใหญ่คนเราทุกข์จากอดีตเนาะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
กับความคิดอะ
ใช่ จากความคิด ถ้าสมมุติว่าวันนี้เราไปโรงพยาบาล แล้วเราบอกหมอผ่าตัดสมอง ว่าให้เอาส่วนฮิปโปแคมปัสออกไปผ่าส่วนความทรงจำออกไปตื่นมาลืมหมดเลยครับ ไม่ว่าเรื่องลืมหมดเลยลืมหมดเลยจะเป็นแบบ จะเป็นแบบ อ่าคนเออเออที่มีความสุขประมาณหนึ่งคนหนึ่งแบบนั่งเออ อยู่เงี้ยครับ ความทุกข์ที่เรารู้รู้สึกว่าใหญ่เหมือนโลกเหมือนกาแล็กซี่เหมือนจักรวาลเนี่ย สุดท้ายละมันขนาดมันจะประมาณประมาณเท่านี้ครับประมาณเท่านี้
แค่เนี้ย
จริงๆเล็กกว่านี้ด้วยเพราะว่าเส้นประสาทนี่คือผมทำให้ดูแบบฮิปโปแคมปัสโดยประมาณใช่ไหมครับแต่จริงๆมันคือแบบมันคือแบบนั่นแหละก็ก็ก็เอาประมาณแค่นี้แล้วกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เนี่ยจึงเป็นอันที่ผมอยากจะแชร์ในเชิงของวิทยาศาสตร์อันหนึ่งที่ว่า กลับมาทำให้เราเนี่ยยอมรับได้เหมือนกันว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วเนี่ย ทุกภาพทุกสิ่งที่ทำให้เราทุกข์เนี่ย มัน มันมีแค่นี้เอง มันเป็นเท่านี้เองใช่ไหมครับอันนั้นคืออันที่หนึ่งนะ อันที่สองที่ผมอยากจะอยากจะแบ่งปันไว้เนี่ยก็คือว่า อย่าทิ้งอ่าธรรมะ อย่าอย่าคือแค่อยากฝากว่าแบบอย่าอย่าทิ้ง อยากให้ศึกษาอยากให้ปฏิบัติเพราะผมบอกเลยว่าถ้าไม่มีตัวนี้เนี่ยผมอาจจะดำน้ำเบาดีไปแล้วก็ได้ ผมว่าธรรมะเป็นเกราะ ที่ดีที่สุดที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดที่อ่างดงามที่สุดไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะครับ เราก็ไม่มีวันหนีพ้นใจตัวเองนะครับเราหนีคนได้ทุกเราหนีคนได้ทุกคนแต่เราไม่มีวันหนีพ้นใจตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าถ้าเรามีธรรมะอยู่ในใจแล้วเนี่ยนะครับเราศึกษาไว้เรื่อยๆเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นตลอดวันหนึ่งเราผมว่าเราจะกลายเป็นคนที่ไม่ได้ไร้ทุกข์แต่เราอาจจะสามารถ ไร้ความอยากที่จะออกจากทุกข์ได้